สวัสดีครับพบกับสุรกับฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ยู ยี่สิบสาม ปีไทยยิ้มติมอร์เลสเตเฉือนชนะกัมพูชาโอกาสเข้ารอบสูงมากขาข้างหนึ่งก้าวเข้าไปแล้ว ช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจ่อเข้ารอบ ฟุตบอลเยาวชน ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโดยมี เก้า ทีมลงทำการแข่งขันแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับกลุ่ม เอ ลงสนามนัดสุดท้ายรอบแรกสองคู่กัมพูชาพ่ายติมอร์เลสเตแบบพลิกล็อกนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งและฟิลิปปินส์ชนะบรูไน สองหนึ่ง สมมติให้ติมอร์เลสเตเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนกัมพูชาเจ้าภาพที่จบอันดับที่สองของกลุ่ม เอ มีหกแต้มต้องไปลุ้นเข้ารอบกับทีมอันดับในกลุ่ม สี่ ผลการแข่งขันอีกคู่ระหว่างไทยพบกับเวียดนามในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แต่กัมพูชาต้องตัดผลการแข่งขันเกมที่ถล่มบรูไนออกไป หกศูนย์ เนื่องจากกลุ่มนี้มีสี่ทีมทำให้กัมพูชามีแต้มลุ้นเข้ารอบสามแต้มผลต่างศูนย์ประตู ขณะเดียวกันสถานการณ์ของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของเราก่อนที่จะลงสนามพบกับเวียดนามในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์โดยมีสามแต้มบวกสองประตูเงื่อนไขในการเข้ารอบของทีมชาติไทยชนะเวียดนามเข้ารอบรองชนะเลิศทันทีเสมอเวียดนามเข้ารอบรองชนะเลิศทันที หากแพ้เวียดนามด้วยผลต่างหนึ่งประตูเข้ารอบรองชนะเลิศทันที โดยสำหรับรอบรองชนะเลิศทีมแชมป์กลุ่มทั้งสามกลุ่มจะผ่านเข้ารอบต่อไปพร้อมกับอันดับที่สองที่ดีที่สุดอีกหนึ่งทีมจากกลุ่ม A C โดยอันดับที่สองในกลุ่ม B ไม่ถูกนับเนื่องจากกลุ่มนี้มีอินโดนีเซียมาเลเซียถอนทีมออกไปทำให้เหลือสองทีมมาเลเซียและลาวแข่งขันกันสองนัดเพื่อคัดเอาเพียงแค่ทีมเดียวเข้ารอบรองชนะเลิศ ติมอร์สร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกของประเทศ ติมอร์สร้างประวัติศาสตร์ศึกฟุตบอลเยาวชน ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันได้ทีมเข้ารอบอย่างเป็นทางการแล้วหนึ่งทีมหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกมรอบแรกนัดสุดท้ายจบลงโดยติมอร์เลสเตกลายเป็นทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ หลังเฉือนเอาชนะกัมพูชา หนึ่งศูนย์ จบการเป็นแชมป์กลุ่ม เอ ด้วยผลงานชนะสองเสมอหนึ่งจากผลงานเสมอฟิลิปปินส์ สองสอง ชนะบรูไน สามหนึ่ง และชนะกัมพูชา หนึ่งศูนย์ เก็บไม่ได้ถึงเจ็ดแต้มส่วนกัมพูชาจบอันดับที่สองมีหกแต้มอันดับที่สามฟิลิปปินส์สี่แต้มอันดับที่สี่บรูไนศูนย์แต้ม ส่งผลให้ติมอร์เลสเตนะครับสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลรายการนี้ได้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชนชาติประเทศติมอร์เลสเตตั้งแต่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับยินดีด้วยเข้าไปจวดในรอบต่อไป สื่อเวียดนามตีข่าวใหญ่นะครับว่าปาร์คฮังซอพลาดดวลทีมชาติไทยซึ่งโค้ชใหม่ก็เป็นชาวเกาหลีใต้ ทีมชาติเวียดนามชุด ยู ยี่สิบสาม ปีมีคิวพบกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับโดยเวียดนามอยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมสายกับไทยของเรามาเลเซียและเกาหลีใต้โดยล่าสุดนะครับเอเชียฟุตบอลรายงานข่าวมาว่าโค้ชเกาหลีใต้คนใหม่ของ ยู ยี่สิบสาม ปีทีมชาติเวียดนามโดยหลังซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดโค้ชปาร์คฮังซอจะออกจากตำแหน่งหัวหน้าโค้ชชุด ยู ยี่สิบสาม ปีของเวียดนามหลังจากซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดในเดือนพฤษภาคมโดยสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือ วี เอฟ เอฟ ได้พบกับโค้ชคนใหม่เข้ามาแทนที่เขาแล้วโดยได้รับเลือกจากโค้ชปาร์คนั่นเองนะครับโดยโค้ชคนใหม่ของชุด ยู ยี่สิบสาม ปีของเวียดนามก็เป็นคนเกาหลีเหมือนกันและเคยเป็นผู้นำทีมในอาเซียน โดยเขาจะนำทัพ ยู ยี่สิบสาม ปีของเวียดนามเข้าร่วม เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสอง และเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ขณะเดียวกันนะครับปาร์คฮังซอจะเป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่เพียงชุดเดียวเท่านั้น เพื่อต่อยอดในการลงเล่นในรายการต่างๆชุดใหญ่ซึ่งนั่นหมายความว่าแฟนบอลชาวไทยจะต้องลุ้นแล้วนะครับว่าโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะผู้นำทัพชุด ยู ยี่สิบสาม ปีของทีมชาติไทยจะต้องเผชิญหน้ากับกุนซือชาวเกาหลีใต้คนใหม่ของทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีของเวียดนามจะเป็นใครกันแน่ต้องติดตามนะครับ โค้ชโย่งแจ้งเหตุผลเวียดนามมาเลเซียจะสู้ไทยไม่ได้ โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะกุนซือจอมแท็กติกของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเตรียมนำทัพลุยเวทีเอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานโดยมีคิวจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้และสองทีมจากอาเซียนอย่างเวียดนามและมาเลเซียนะครับล่าสุดโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะเปิดเผยถึงเหตุผลสำคัญที่จะทำให้เวียดนามมาเลเซียไม่สามารถสู้กับทีมชาติไทยของเราได้นะครับหากจะทัพชุดฟูลทีมทัพช้างศึกโดยการเจอกันครั้งก่อนไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดของไทยนะครับแต่รอบสุดท้ายไทยจะใช้ชุดที่ดีที่สุดและจะวัดกันไปเลยว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรส่วนตัวมั่นใจว่าไทยชุดนี้แข็งแกร่งและดีที่สุดดีกว่าเวียดนามและมาเลเซียโดยเวียดนามกับมาเลเซียก็สู้ไทยไม่ได้ก็เรียกได้ว่าโค้ชโย่งนะครับมั่นใจนะครับว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปอย่างแน่นอนนะครับสุดๆ วัดใจไก่ชนหากรั้งทาเดลี่ต้องมีเกือบ เจ็ดแสน บาทต่อเดือน ถือว่าทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆสำหรับบารอสทาเดลี่ด้วยการลงสนามไปหกนัดซัดไปถึงสี่ประตูให้กับน้องบัวพิษ เอฟ ซี น้องใหม่ฟอร์มร้อนแรงในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับสุวรรณ เอฟ ซี ในช่วงกลางปีนี้ก็เท่ากับว่าเขากำลังจะเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์สามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระนะครับ หลังจากกลับมาเล่นในไทยลีกปัจจุบันอดีตดาวยิงของสมุทรปราการซิตี้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญสหรัฐราว หกแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทโดยสุวรรณ เอฟ ซี ช่วยอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญสหรัฐราว หนึ่งแสน หกหมื่นหกร้อยสี่สิบห้า บาท นอกนั้นนะครับเป็นหน้าที่ของผู้บริหารพญาไก่ชนที่จะจ่ายเงินให้กับแข้งบราซิลรายนี้ในแต่ละเดือน ก็เท่ากับว่าเป็นการวัดใจผู้บริหารของทีมหนองบัวพิช เอฟ ซี เลยครับมันจะสามารถจ่ายเงินเดือนราว สองหมื่น เหรียญสหรัฐราว หกแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทได้หรือไม่ เพราะถือว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาลต่อการทำทีมใน สิบ เดือนต่อหนึ่งซีซั่นก็เท่ากับว่าพวกเขาจะต้องจ่ายเงินให้กับนักเตะคนนี้ถึง สองแสน เหรียญสหรัฐราว หกล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันแปดสิบ บาท ในฤดูกาลหน้าหากว่าอยากจะเอาเขาไว้กับทีม โดยสำหรับบารอสทาเดลี่นะครับเริ่มต้นค้าแข้งในประเทศไทยกับทีมฟุตซอลศรีปทุมศรีสะเกษในศึกไทยลีกฟุตซอลลีกก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ฟุตบอลสนามใหญ่กับสมุทรสงคราม บี ที ยู เอฟ ซี กระบี่ เอฟ ซี ตราด เอฟ ซี บี จี ปทุมยูไนเต็ดและสมุทรปราการซิตี้และกลับมาจากสุวรรณ เอฟ ซี ด้วยรูปแบบการยืมตัวเพื่อมาอยู่กับหนองบัวพิช เอฟ ซี ในเลกที่สองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเงินเดือนโคตรแพงเลยนะฮะโอ้โหเกือบ เจ็ดแสน บาทนะครับก็แล้วแต่พญาไก่ชนนะครับลุ้นกันว่าจะเอาหรือไม่ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีกำลังจะเข้ารอบแล้วนะครับ